ครับเนาะครับแม่ครูเฮาทานนี่ก็สวยงามครับผม
ค่ะขอฝากไว้ด้วยค่ะเด้อ
โอ้ย
ผลงานฮักแม่ฮ้าง ห้ามอิหยังก่อนบ่แม่นฮักแม่ฮ้างเด้ยิ้ม
อ๋อ
จะโดนแล้ว
ครับ
อันเพลงหยังก่อน <laughs> ลืมชื่อ
โอ้หัวอกแม่ห้างครับ
หัวอกแม่ฮ้างหัวอกแม่ฮ้างครับเพลง ผัวไปไต่อีหนูเด้อค่ะเด้อ
ครับผัวไปไต่อีหนูครับ
เวอร์ชันใหม่ค่ะสองผลงานก่อนลำรอติดตามไม่นานเกินรอเนาะค่ะ
ครับผม
ปล่อย MV เร็วๆนี้เนาะค่ะ ค่ะรอติดตามค่ะกับผลงานเพลงใหม่อีกผลงานเพลงหนึ่งคือมันใหม่เหมือนนะคะ
ครับผม
<laughs> วัยรุ่นใจร้อนเนาะ
ครับ
ปูตาฉายาปูตาวัยรุ่นใจร้อน ค่ะเร็วๆนี้จะปล่อยเพลง ห้ามฮักผัวเพิ่นนะคะรอติดตามนะคะนะ
ห้ามฮักผัวเพิ่นโอ้ครับผม
ค่ะรอติดตามบ่แม่นมื้อแลงก็แม่นมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะปล่อยค่ะใจเย็น
ครับผม ครับก็รอติดตามครับผม
เดี๋ยวนี้นางรำสวอยแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
หมดมื้อหมดเว็นเนาะค่ะจนค่ำนะคะถ่ายทอดสดแม่นบ่ยิ้มเดี๋ยวนี้
ครับผมถ่ายทอดสดครับ
<laughs> ค่ะไปคาราโอเกะยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะผัวไปไต่อีหนู
ครับสดๆครับผม ยังบ่แล้วเด้ครับนี่ยังบ่แล้ว
ค่ะก็ไปอีก
ครับผม
ค่ะ
ครับ ครับเอารายงานตัวครับรายงานตัว
สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะเฮียนค่ะ
ขาเหียนโอ้สายา16ไปเลยครับอ่าน
อันนี้
ค่ะนางน้อย
นางน้อย
อันนี้นาคน้อยครับ
ค่ะ
อันนี้
ได้ครับนี่การยา หนูหลาย มักบ่หนู ตัวเสียบปิ้งก็เสียบ มันคู่สามันหลายหนูนี่ เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคู่สามันหลาย เฮ้ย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  หยัง ปูขาว เฮ้ย ไหน คือใส่ โอ้ หนูขม โอ้ สาวสำน้อยตัวงามคักเด้สำน้อยจังไหนมันมีภูเขาอยู่เด้ ภูเขามานำ แม่ห้างติ แม่ห้างตัวมีลูกน้อยโอ้ย แม่ห้างนี่ จีบได้คือเก่า แม่นบ่ จีบได้เนาะ เอาลองเบิ่งเอาไปลองเบิ่ง เออผมจะไปจีบเอาเดี๋ยวนี้แหละ เอาเบิ่ง จบเบิ่งเต อุ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
หนึ่งสองสาม เจ้าต้องสูงกว่าพญามาติน เจ้าสูงประมาณไรแล้วเอาลองขึ้นดู เอาขึ้นได้ไรระดับประมาณนี้เจ้าเล่งใส่นี่เอาเจ้าเล่งใส่นี่ได้ พญามาตินตุ้งพดนี่แบบพี่พอดีพี่ยิ้มซี่ไว้ ประมาณนี้เอามาตินขึ้นเอาพี่ต้อยขึ้นให้
อยู่ Action
ไปถึงเลข
โอ้ดีใจนะมันออกเท่าไหร่
79
โอ้79เต เอามาแต่ใส่
นี่ปูตา
โอ้ดีใจนะ
กันบ่
บ่ได้ดอก
เป็นหยัง
อาจจะไปยิงหนู
โอ้ยเฒ่าห่านี่สันข่อยไปนำหมู่เด้อ
เออไปโลด
ครับ ไอ้อีกเรื่องนึงเอาไหม ไปดินเนอร์ซะ
เออเขาไปดินเนอร์กันบ่
แรกเขาไปดินเนอร์
ถ้าตอนดีใจ
โอ้ยดินเนอร์ยังไป
อารมณ์แง่ๆอีกหน่อยนะดีใจถึงเลข ไปถึงเลข
ต้องขนาดนั้นเลยบ่
เออเอาแง่ๆเลยง่ายๆเลยจะรัชดาลัยเธียเตอร์
ไปน้ำเก่ามันก็เป็นดินเหนียวเท่านั้นแหละ
โอเคจะติดต่อบทไหน
โอเคครับ
เสียง พร้อม
บันทึก
and action มา
อ้ายข่อยถึกเลขถึกเลขอีกแล้ว
โอ้ดีใจหลายเด้อมันออกเท่าใดล่ะ
79
79สิเอามาแต่ไส
เลขปู่ตา
โอ้ย
มื้อแลงเฮาไปดินเนอร์นำกันเนาะ
ไปบ่ได้ดอกอาจจะไปยิงหนู
เฒ่าห่านี่สันข่อยไปนำหมู่เด้อ
ไปโลดไปโลด
ครับ อีกทีนึงเข้าแคบเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าเขาจะจากแคบดีใจถูกหวย and action
อ้ายข่อยถึกเลขถึกเลขอีกแล้ว
ดีใจนะมันออกเท่าไหร่
79
79เจ
เออ
คลิปโล
keep roll อยู่นะ and action
อ้ายข่อยถึกเลขถึกเลขอีกแล้ว
โอ้ดีใจนะมันออกเท่าไหร่
79
79เจ
แค่ keep roll ก่อนเดี๋ยวเสียงรถเข้าไหมบอกเขาดับ โอเคพร้อม keep roll นะ and action
อ้ายอ้ายข่อยถึกเลขอีกแล้ว
โอ้ดีใจนะมันออกเท่าไหร่
79
79เจ
เออ
โอ้เอามาแต่ไส
เลขปู่ตามื้อแลงเฮาไปดินเนอร์นำกันบ่
ไปบ่ได้ดอกอาจจะไปยิงหนู
เดี๋ยว cut ก่อน cut ก่อน cut ก่อนเดี๋ยวไปเสียงรถดับรถด้วยครับดับรถด้วยครับเสียง
บันทึก
พร้อม and action
อ้ายข่อยถึกเลขอีกแล้ว
โอ้ดีใจนำเนี่ยปาโทษมันออกเท่าไหร่เจ
79
79เจ
เออ
79เอามาแต่ไส
เลขปู่ตามื้อแลงเฮาไปดินเนอร์นำกันบ่
ไปบ่ได้ดอกอาจจะไปยิงหนู
เฒ่าห่านี่สันข่อยไปนำหมู่เด้อ
เออไปโลด
นี่นะ พร้อมนะเดี๋ยวยังไม่เดินเอาแบบนั่งก่อน action แล้วเริ่มพูดเลย ตอน action เสร็จเนี่ยเจ้าเนี่ยจูจีเขาอยู่น้องลาคุยกันไปเจ้าก็มือเบ็ดตกไปไอ้อันนี้มันยังเนี่ยเอ้ายังตกใจไปเลย
โอ้ยจะยุ
ตกใจแล้วกวาดผู้สาวเนี่ยก็เกาอีกนะโอ้ตกใจตกใจตกใจแล้วนี่เพิ่งผมที่ได้กวาดตกใจปุ๊บเลยเอาเขาเนี่ยเขาใจของตกใจเขาก็ ตกใจมานี่ มันจะยิ้มเลยถามเจ้าไม่เห็นยังอยู่นี่ โอ้ยกับมาไตหนูตัวเนาะนะมานี่หนูมาตาใส่ นี่กะสิมาตลาดก็เราเก๋จ้า สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่นะพวกเจ้าคนนี้นี่ ยกโป้มาเออ โอเคป่ะเนี่ย พร้อม
รีเฟกขอนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะ กล้องบันทึก นี่ครับ
And action.
เฮ้ย ต่อยมายัง
มาไต่หนู
หนูสาย หนูมาได้ใส่
คาราโอเกะค่ะ
ปวดแต่ว่า
หาบ่ได้อีกแล้ว
ไปบ่เฮาบ่แรง
คัดก่อนเดี๋ยว ไอ้บีบ ก็ เอาละกล้องบันทึก
บันทึก
and action
ไหวซะจุ
ชอบไหมเฮ้ย
มาหยัง
ตกใจเบิด มาหาหนู มาไต่หนู
ไต้หนูอีหยัง
วิชาเราเป็น
มาแต่ใส่หนูน่ะมาแต่ใส่
มาจากคาราโอเกะค่ะ
คาราโอเกะทางไหน
มันบ่ได้หาง่ายๆเด้หนูนี่ เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
สุดยอดเลยไปยิ้มสุดยอดเลยไปว่าห้องมาเลย
ไป
อยู่เนี่ยมีอีกบ่
มาตีนไปบ่
ไป
เดี๋ยวครับขอโทษครับผมไม่ได้ชวนผมเป็นคนดีลืม ไป
โอ้
ไปเรื่องความเป็นคนดี ลืมตัวไปนิดนึง คอยต้องว่าไปน้ำมัว
ไอ้คนชวนน่ะเป็นคนมาตีน
เราไปว่าชวนคอยไปต้องชวนกับไปต้องชวน คอยเผลอไป action
ต่อยซอยจุ
เฮ้ย
เจ้ามาหยัง
มาไต่หนู
หนูมาได้ใส่
มาจากคาราโอเกะค่ะ
บอกเขาสิจ๊ะ
คาราเกะทั้งไหน
อยู่ทางนู้นค่ะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยน้อง
มักบ่
มัดเท่านั้นแหละ
ไปบ่ บ่ไปมาตีนเขาไปบ่มื้อแรง
มัดมือมัดคือ
เฮ้ยจังซี่เลย
กดไลค์เยี่ยมเยี่ยมไม่ยังไม่ติดเยี่ยมเยี่ยม
นายบอกสาว
ปวดแล้วปวดแล้ว
เฮ้ยเบาๆหน่อย
เฮ้ย
เขา
จังซี่เลยมาตีน
ของใครของมัน หาเอา
คัด เอาเราไม่ได้
ไปมาตีน
ยอดวันนี้อากาศดีมาก
มักว่าปิ่งหนูมักบ่
มักอยู่แล้ว
โอ้มันแซ่บเด้อปิ่งหนู
ฉันมีเธอ
นั่นน่ะมองนั่นหวยหนูหลายๆ
ไปยิ้มเป็นหยังน่ะเบิ่งดูหน่อย
มันหยังเนาะ มันบอกว่ามันมาไต่หนูว่าซั่นเข้าไปหามันดู
สดชื่น
ต่อยใส่กู
เฮ้ย
โอ้ย
ตก
โอ้
ความลงมาเลย บ่ต้องความเลยแค่ให้กระโปรงมันลงมา
ไปหาหนูโอ้ได้ยินข่าวว่าหนูอยู่ดอนนี่ละลายมาตี
วันนี้เป็นของเรา
มาตีมันมักบ่ตีหนู
เดี๋ยวเรามีเป็นของข้าข้าแล้วก็จะฆ่า
ไม่
ฆ่าอย่างเดียว
ตัวว่ามาหาหนู
คนอื่นไม่เกี่ยวไม่สน
มันมา หาหนูนี่
วันนี้เป็นของฉัน
แค่ปากต่อยซอยจุ
เฮ้ย
โอ้ย คือว่ามาหาหนู
เอากะนี่ดิหาหนูนี่ดิ อิจฉาเลยสิ
ปวดบ่ปวดบ่
เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
มาแต่ใส่
มาจากคาราโอเกะค่ะ
ไปบ่มื้อแรง ไปมาตีนไปบ่มื้อแรง
แน่นอนอยู่แล้ว
เอื้อ ไปเข้ามื้อแรงสุดยอดเลย
น่ารักบ่
สุดยอด
น่ารักบ่
โอ้ยสุดยอด
หนูนี่รุ่นนี้บ่หายากนะ ใครจะได้หาเอา
ต่อยเด็ดเลยว่า
เจ้า
โอเคโอเค